ที่เราจะแต่งงานอ่ะเพราะว่าเราอยากมีลูกนะก็มาฉีดเชื้อเนาะ ก็หลายรอบมาก
ยังไม่ได้ ท้อไหมตอนที่มันยากมากๆจนมาถึงทำเด็กหลอดแก้วมันมีความรู้สึกท้อหรือ
เวลามันพลาดครั้งต่อครั้งอ่ะมันจะรู้สึกแบบ โอ๊ยทำไมมันเสียใจจังเลยมันแบบผิดปกติหรือเปล่าหรือยังไง
เป็นไง สบายดี
สบายดีค่ะเลี้ยงลูกเป็นคุณแม่เต็มตัว
เออตอนนี้เราเจอกันปีละครั้งเองเนาะแค่มาตรวจสุขภาพ
ใช่เหงาเหงา <laughs> ใช่
เหงาเลยใช่ไหมจากที่แบบเจอกันเรื่อย
ใช่ไม่มีคนเมาส์
ๆก็เราก็รู้จักกันมานานมากแล้วนะเนี่ย
นานค่ะ
53 53 54นี่แหละ
ตั้งแต่เราอายุยังไม่30อะค่ะ
<laughs> เออตอนนี้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้40
40 แล้วเออก็10 ปีใช่10 กว่านะต้อง 10 กว่าเออเนี่ยวันนี้ก็เลยจะชวนมาแบบว่านั่งคุยกันเกริ่นให้เอ๋ฟังว่าจริงๆอ่ะหมออยากเหมือนแบบว่าชวนคนไข้เก่าๆที่เคยดูแลแล้วก็มานั่งพูดคุยเหมือนได้แบบว่า
ใช่ อ่าใช่กว่าแล้วจะเกินใช่
homecoming ด้วย
อืม
ว่าแบบว่าเออเราแบบชวนมาคุยกันว่าเป็นยังไงเราก็อยากจะให้เหมือนแบบมาเล่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในมุมแบบความจริง
อื
จริงๆเลยว่าเราแบบกว่าจะผ่านมาได้มันเป็นยังไงเหมือนเราประมาณแบบเป็น
ม
story แล้วก็ความเป็น
อืม
แม่มานั่งคุยกันไงเธอก็แม่ฉันก็แม่อย่างนี้เออก็มาเล่าเรื่องลูกๆให้ฟังกันเนาะ
ค่ะ อืม ตอนนั้นเรามาด้วยเราปวดท้องเนาะ
อืม
สักอย่างแล้วก็มาหาคุณหมอนี่แหละแล้วก็จับพลัดจับผลูว่าเจอช็อกโกแลตซีส
เออ
อ่า
แล้วก็โดนผ่าตัดไป
ใช
จำได้เรื่องของการผ่าตัดเพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบว่าเป็นเร็วไงอายุยังน้อยแต่ช็อกโกแลตซีสต์คือ
่ อ่า อืม ใหญ่
ตัวโรคเป็นเยอะเป็นเยอะเลยอ่ะเออ
อ่าใช่ อืม
แล้วก็แบบว่ากลัวเป็นผู้หญิงขี้กลัว
ใช่เพราะว่าเจอหน้าหมอก็แบบ อีก2 วันว่างไหมนัดผ่าเลยนะ <laughs> เราก็แบบ
<laughs>
อะไรนะ
ก็เก็บไว้นานไงปวดจนแบบไม่กล้ามาหาหมอมาทีก็คือเป็นเยอะแล้วอะ
ใช่ ก็คือเมื่อก่อนอะภาวนาว่าแบบเจอหน้าหมอครั้งแรกอุ้ยหมอจะคุยกันคลิกไหมเนี่ย
เออ เออขี้กลัวมากจนแบบค่อยๆคุยกันไปจนแบบว่าผ่ากันสำเร็จเรียบร้อยเออ
อืม อืม ใช่แล้วเราก็แต่งงานเนาะ
แล้ว ใช่มีจำได้แล้วก็แบบว่ามาบอกว่าแต่งงานแล้วนะหมอ
อืมใช่
นั่นไงเหมือนน้องสาวเลยจริงๆคือแบบแต่งงานแล้วนะ ก็เลยทักไปว่าแบบเออแต่งงานก็ต้องรีบมีลูกแล้วนะ
<laughs> อืม
เพราะว่าจะมีลูกยาก
อืมใช่
เออ
เพราะว่าจริงๆอ่ะคิดไว้ตั้งแต่ตอนก่อนแต่งงานว่าที่เราจะแต่งงานอ่ะเพราะว่าเราอยากมีลูกนะ
อืม
แต่พอแต่งงานเสร็จก็ทางธรรมชาติมันก็ไม่สำเร็จเนาะ
อืม
เราก็คิดว่าพบแพทย์แล้วกัน
เออก็กลับมาบอกฉันว่าแบบ
ใช่
แต่งงานแล้วนะแล้วก็พยายามมาแล้วลองธรรมชาติมาแล้วเนาะ
ใช่
เออ
แล้วก็
ก็เลยลองรักษาให้
อืม
แต่ก็ยากนะ
ยาก
จำได้ว่ายากเลย
ก็ ตอนแรกมันก็จะเริ่ม step basic แบบนับวันอะไรไป
อืม อืม
ก็มาฉีดเชื้อเนาะ
อืม
ก็หลายรอบมากใช่
ยังไม่ได้ จนถึงขั้นทำเด็กหลอดแก้วอ่ะ
อ่า
อืม
แต่มันก็ไม่มันไม่ได้สำเร็จเลย
อื
เหมือนกว่าจะถึงเด็กหลอดแก้วโอ้โหเด็กหลอดแก้วก็ยังยากมากๆอืม
ม เขาเรียกว่าได้ตัวอ่อนมานี่คือแบบดีใจมากอ่ะ
ใช
อื่ม
เพราะกว่าจะได้อะเหมือนเก็บหลายรอบอะ
อืม
อืม
ท้อไหมตอนนั้นน่ะตอนที่มันยากมากๆจนมาถึงทำเด็กหลอดแก้วมันมีความรู้สึกท้อหรือ
ไม่ได้เชิงว่าท้อแต่มันจะรู้สึกแบบเวลา มันพลาดครั้งต่อครั้งอะมันจะรู้สึกแบบ โอ๊ยทำไมมันเสียใจจังเลยมันแบบทำไมนะเราแบบเออผิดปกติหรือเปล่าหรือยังไงแต่ก็ไม่ได้ถึงกับท้อว่าจะไม่ทำต่อ
อืม อืม อืม
ก็คือรู้แหละว่าเดือนต่อไปฉันก็แค่โทรไปหาหมอนะแล้วฉันก็เดินทางมาอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
มันก็จะรู้ว่ามันเป็น feel นี้แต่มันไม่สำเร็จสักท
เพราะตอนนั้นอียากมีมากเนาะ
แต่ตอนแรกอะยอมรับว่าไม่ได้อยากมากขนาดนั้นแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันยิ่งยากมันยิ่ง
อืม
ฉันยิ่งอยากทำ
มัน challenge เหรอ
มัน challenge อะไรสักอย่าง
<chuckles> อ
ประมาณนั้น
ื ม คิดว่าแบบการมีลูกมันจะเหมือนแบบ มันจะให้อะไรเราก่อนหน้านั้นนะก่อนที่จะท้องนะ
คิดว่า น่าจะมีมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นส่วนผสมของพ่อกับแม่
อืม
แค่อยากรู้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงนะ
อ่า
อ่า อ่ะ feel นั้นคิดไปใน feel นั้น
ประมาณว่าแบบเหมือนแบบเอออยากมีสักคนที่มาจากครอบครัวเราแหละเนาะเออแล้วก็อยากรู้เขาหน้าเหมือนใคร
เราใช่ ใช่อยากรู้เป็นส่วนผสม
แล้วพอมันยากอ่ะ
มันยาก ก็ไม่ได้ท้อก็ทำต่อ
อืม <chuckles>
<chuckles> ใช่
แล้ววันที่เราย้ายตัวอ่อนกันสำเร็จนะ
ค่ะ
อืมโอ้โหแทบจะน้ำตาไหลแทนเลยอะ
ใช
คือมันยากหมอก็ยังมีความรู้สึกว่าพอมันยากเราเคสไหนที่มันยากมากๆอะแล้วประสบความสำเร็จคือแบบว่าประหนึ่งฉันท้องเองอะ
่
คือฉันดีใจมาก
เอาจริงๆ ตอนนั้นน่ะเหมือนเราอะถอดใจไปแล้วด้วยนะแต่ก็ทำไปเหมือนเราไปโรงเรียนทุกวันนะคะ
อืม <chuckles>
แต่ว่าในใจอะคือไม่หวัง
ตกลงเธอรักหมอหรือเธออยากมีลูกเนี่ยที่เธอมาหาฉันตลอดเนี่ยฮะ
<laughs>
<chuckles>
ก็อยากมีลูกแต่ว่าเออืก็แบบมันไม่สำเร็จไงจนเราพอเราเครียดเครียดมันก็ไม่ดีใช่ไหมเราก็เลยเอือ
อ ม อืม อ ม
มันเครียดจนถึงจุดพีคสุดอะค่ะก็เลยปล่อยวาง
อา
อา
นั่นแหละสำคัญ
ทีนี้ก็ปล่อยเลย
อืม
ปล่อยใจจอยเลยทีนี้
ท้องเลยไง
ท้องเลยใช
สำคัญมากความเครียดอะ
่ ใช่
อืม
ตอนแรกอาจจะเครียดเยอะ
ใช่พอเราปล่อยจอยแล้วมันก็จะดีขึ้นความเครียดไม่มีอะไรดีเออ
อืมใช่ๆ
แล้วพอสำเร็จรู้สึกยังไงทีนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะความรู้สึกแรกอืมรู้สึกว่าฉันจะท้องแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม เออนะแบบว่าเหมือนสมความตั้งใจแล้ว
ใช่
อา
รู้สึกว่าฉันก็จะได้เป็นแม่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนท้องมันมีอะไรที่เหมือนแบบเกินคาดที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราไหม
ก็มีอันลูกแบบเราก็ท้องแล้วมันก็ผิดปกติเนาะท้องแข็งอะไรไป
อื มๆ
น้ำคร่ำน้อยอะไรจนเขาคลอดก่อนกำหนด
อื มๆอา
ก็เป็นอีกฟีลลิงหนึ่งที่แบบเราต้องมี อารมณ์ว่านอนติดเตียง
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยไม่ง่าย
ก็ไม่ง่ายไม่ง่ายกว่าจะท้องมาได้พอท้องแล้วก็ยังมีอุปสรรคให้เราต้องฝ่าฟันไปอีก
ใช่กว่าจะคลอด
อืม พอคลอดออกมาก็คือ เขาคลอดก่อนกำหนดอะเนาะเขาก็อาจจะตัวเล็ก
อืม ตัวเล
เอ็อ
กแล้วก็อยู่ใน ห้องฉุกเฉินนิดหน่อย
อืมต้อง support เขา
ขอนิดนึง
อา
อะฮะ
แล้วก็พอสุดท้ายเขาก็โตมาได้เนาะ
ก็โตมาแข็งแรงดี
อืม
อืม
ผ่านมาทุกอย่างเลยรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่ ตั้งใจมีลูกไหม
ก็รู้สึกคุ้มค่านะคะ รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ ถ้าไม่มีก็จะไม่รู้
อา
เออ
พอมีแล้วมันก็อิ่มเอมใช่ไหม
มันก็มีทั้งวันที่อิ่มเอมและวันที่
<laughs> อันนี้ตอนมีคนเดียวก่อนไงตอนมีคนเดียวก่อน
ก็เป็นเหมือนกัน <laughs> มันก็จะมีวันที่เราปี๊ดเนาะเราเป็นแม่เราก็จะรู้แหละว่ามันไม่ได้แบบสุขทุกวัน
<laughs> อา
มันก็มีวันที่เราไม่โอเค
อาใช่ๆ อืมแต่พอเขายิ้มล่ะ
ก็มี ใช
อื่
มันก็จะรู้สึกว่าเออทุกอย่างฉันให้เธอแหละ
ม อา
เออประมาณนั้น
ก็เลยเป็นที่มาว่าก็อยากมีอีกคนทีนี้
ใช่ จริงๆอะ plan ไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าถ้ามีอะไม่อยากมีคนเดียว
อา
อืมก็อยากจะมีให้เขามาเป็นเพื่อนกันเออ
อื ม
แต่พอตอนนั้นแค่เราคลอดเนาะเราก็ถามคุณหมอว่าเอ๊ะเราจะมีคนที่สองได้เมื่อไหร่นะ
<laughs> ซึ่งพื้นฐานที่เราเล่ามากันหมดเมื่อกี้คือมีอุปสรรคเยอะมากนะทั้งยากทั้งกว่าจะท้องเอ่อ
<chuckles> ใช เออ
แล้วก็แบบมาแบบว่ามีน้ำคร่ำน้อยคลอดก่อนกำหนดคือเป็นทุกอย่างที่คิดว่าแบบ
เธอจะเป็นได้แล้วแหละ
เธอจะเอาอีกคนใช่ไหม
<chuckles>
อืมแต่เราก็สู้กันต่อ
ใช
เราก็สู้กัน่ต่อเราก็ลองธรรมชาติก่อนเนาะตอนนั้นน่ะเหมือนลองแบบอุ๊ยท้องแล้วก็น่าจะได้อีกมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อา
แต่ก็ไม่สำเร็จ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือคนที่สองอาจจะง่ายกว่าคนแรกเพราะว่าเราอะ
อืม
plan กับคุณหมอตั้งแต่แรกเนาะคุณหมอก็จะให้บอกว่าเดี๋ยวลูกอายุเท่านี้แล้วเธอเข้ามาเลยนะ
อืม อา ใช่ๆ
มันจะเป็นช่วงที่ท้องง่ายใช่ไหมคะ
อืมใช
เอ่อ
พอท้องแล้วมันจะท้องง่ายขึ้นแต่ว่ามันต้อง
อา
plan ตั้งแต่แบบว่าหลังคลอดก็คือต้องแบบวางแผนเลยว่า จะให้นมลูกแบบนี้แล้วก็รอมีประจำเดือนควบคุมฮอร์โมนต่างๆนานามันก็จะแบบว่าวางแผนดีมันก็จะมีชัยแหละเออมันก็จะทำให้มีได้ง่ายขึ้น
อืม ใช่ อา
กว่าคนแรกนิดหนึ่งอืม
ใช่ คนที่สองก็มีง่ายขึ้นจริงๆเออ
อา แล้วก็ได้มาสมใจเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะตอนนี้
คุณแม่ลูกสอง
ลูกกี่ขวบนะ
ลูก7ขวบกับ5ขวบ
กำลังเรียนรู้กำลังเรียนรู้
<chuckles> ใช้คำพูดแง่บวกก็ได้ค่ะ <laughs>
เอ อกำลังเรียนรู้ แม่ก็เรียนรู้ชีวิตของแม่ไปเออในการที่มีเขา
อาใช่ อืม
พอเขาโตขึ้นมาแล้ว มีอะไรที่ได้เรียนรู้จากการมีเขาไหม
เราก็รู้สึกว่าเราอะ ต้องโตขึ้นหมายถึงว่าในแง่ที่เราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเพราะยังไง
อื ม อืม
เราต้องดูแลเขาเป็น number one น่ะ
อืม
อืมเพราะเขาดูแลตัวเองไม่ได้เนาะ
อืม
อืม
แข็งแกร่งขึ้นเลยนะจากผู้หญิงที่เจอว่าเป็นคนขี้กลัวทุกอย่าง
แข็งแกร่ง <chuckles>
ตอนนี้คือ
ฉันต้องทำได้แหละเออ
ไม่มีความกลัวแล้ว
ใช
กลัว่อย่างเดียวคือเกี่ยวกับลูกอย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ก็จะกังวลเรื่องลูกนั่นแหละก็อาจจะเป็นแบบ
อืม ใช่ มนุษย์แม่ทุกคน
ทุกคน
อืม
ใช่
แต่ความขี้กลัวอย่างอื่นตอนเนี้ยโดนเข็มจิ้มก็ไม่กลัวแล้ว
ก็ไม่ก็ได้หมดแล้ว <chuckles>
เออเพราะว่าต้องเป็นคนคอยปลอบลูกไงลูกจะต้องมาฉีดวัคซีนเธอ
ใช่
ไม่กลัวไม่กลัว
อืม
อย่าบอกลูกนะว่าตอนที่เราเคยโดนเข็มจิ้มแล้วเราก็กลัวเหมือนกันน่ะ
ใช่อยากจะถ่ายรูปเข็มฉีดยาไว้
เออ
ที่แบบว่า ฉีดไปทั้งหมดจริง
แปลว่าลูกสอนให้เราโตขึ้นสอนให้เราแข็งแกร่งเนาะอืมด้วยความรักของทั้งจากแม่ให้ลูกลูกให้แม่อืม
ๆโตขึ้นใช่ อืม ใช่
มีอะไรที่ไม่คาดคิดไหมจากการที่แบบพอมีเขาแล้วมันไม่ มันรู้สึกแบบ ที่สุดแล้วที่แบบหุยไม่เคยคิดเลยว่ามันจะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คาดคิดเหรอก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความเป็นห่วงมั้ง
อืม
เหมือนเราก็ไม่คิดว่าเราจะห่วงใครคนหนึ่งขนาดนั้น
อ
เอือแบบ
ม
เหมือนอย่างตอนที่ลูกเขาอยู่ ICU อย่างเงี้ยตอนที่เขาแรกเกิดพี่พบ
อืม อ่า คลอดก่อนกำหนดเนาะ
เรารู้สึกแบบโอ้โฮเหมือนเราจะตายแทนได้อะ
อื
เออรู้สึกแบบนั้นเลย
ม
ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะมีโมเมนต์นั้น
ไม่คิดว่าจะมีความรักที่มันยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้
ใช่
ที่มันแบบก็คิดว่าแบบแม่รักลูกคือที่สุดแหละแต่ไม่รู้สึกว่ามันจะใหญ่ในใจเราได้ขนาดนั้นเนาะ
ใช่ ใช่
เออเออจริงอันนี้หมอก็รู้สึกเหมือนกันตอนที่มีลูกก็คือไม่คิดว่าจะรักใครได้ขนาดนี้อะ
อืม อืม อืมใช่
เออ คนโต7 ขวบเนาะผู้ชาย
อืม
แล้วก็อีกคนคือผู้หญิง
ผู้ชาย ใช่
ต่างกันไหมเลี้ยงลูกชายกับลูกสาว
ต่างมา
อ
ก
ื
ไม่เหมือนกันเลย
ม อ่ะคนโตก่อน
คนโตก็ เด็กผู้ชายก็จะพลังงานล้นเหลือ
อืม
เขาก็จะไปในอีกแนวทางหนึ่งคือไปสุดใช้กำลังแบบเล่น
อ่า
ใช่
แม่ก็ต้องมี energy ไปกับลูก
ใช่ก็ต้องมี energy นั้นแต่บางทีก็ไม่ไหว
บางวันแม่ energy หมด
ไม่ไหว
ก็ต้อง boost ขึ้นมา
<laughs> ใช่ก็ไม่ไหวก็ต้องไปต่ออย่างเงี้ย
ห้ามลาป่วยแม่มนุษย์แม่อาชีพนี้ลาป่วยไม่ได้
ใช่ ลาป่วยไม่ได้
ต้องมี energy กับลูกไป
ใช่ ก็จะประมาณนั้น
มีอะไรที่แบบเขาเคยทำให้เราประทับใจ ตื้นตันไหมกับความลูกคนโตอ่ะ
อืม
<laughs> ถอนหายใจเลยเหรอ หรือคิดแบบมันเยอะมากจนคิดไม่ทัน
มันก็ตื้นตันในประมาณว่าเขาอะก็จะ บางทีก็จะชอบบอกรักในแบบแปลกๆ
อื ม
เช่นทุกวันเนี้ยเขาก็จะต้องนอนเกาหลังให้แม่นะ
โอ
ทุกค้ืน
ยเอ็นดู
เราก็บอกเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่จะมาถ่ายรายการกับหมอนะ
<laughs>
หนูคิดว่าประโยชน์ของการมีลูกคืออะไรลูก <laughs> ลูกก็บอกว่า
เออ
นี่ไงแม่มีคนเกาหลังให้ทุกคืนเลยนะ
โอ้น่ารัก <laughs> เออก็จริงเนาะเออมีคนเกาหลังให้
เอออย่างเงี้ย อืม แต่จะซึ้งๆก็จะไม่ค่อยมี
อืม
สไตล์ลูกชายแหละ
อืมอืม
อ่า
อ่ะแล้วลูกสาวอะ นิสัยลูกสาวก่อนนิสัยลูกสาว
ลูกสาว นิสัย เจาะแจ๊ะ
อืม
แต่ว่าก็จะนิสัยผู้หญิงอ่ะ
อืม
จะเหมือนจะง่ายเวลาอยู่ข้างนอกเหมือนนางจะอะไรก็ได้แต่เวลาอยู่กันเองอ่ะ
อืม
เขาก็จะมีความเยอะช่างจัดแจงคนนู้นอย่างงู้นคนนี้อย่างนี้
อ่า เหมือนใครไหมเหมือนใคร
ก็คุ้นๆ <laughs>
<laughs> เออ
ใช่เขาก็จะจัดแจงพี่ทำไมยังไม่ไปอาบน้ำสักทีก็จะ
เออเหมือนเป็นกระจกไหมเป็นกระจกตัวเอง
อย่างเงี้ย บางทีก็คิด
<laughs>
<laughs>
ก็ขอให้เขาเป็นกระจกที่สะท้อนความของเราดีๆนะอะไรไม่ดีของแม่ก็อย่าเอาไปนะลูกอย่างนี้เหรอ
อืม บางทีห้ามไม่ได้เนาะ
เออจริงหมอก็เป็นเวลาเห็นลูกเนี่ยก็แบบ
<chuckles>
ทำไมเหมือนเห็นตัวเองจังเลย
ใช่ไหมมันเหมือนไหม
<chuckles> อืม ก็เหมือนแหละจริงๆเรา perform เขามายังไงเขาเห็นลักษณะของเรายังไงเขาก็อาจจะคล้ายๆเราแหละ
เหมือนเราว่าสอนเขาอะเขาก็ไม่ค่อยฟังหรอกแต่เขาอะน่าจะเห็น
อืม อืม
แล้วเขาก็จะเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่แต่เขาก็บอกว่าการเลี้ยงลูกที่ดีก็ต้องเป็นตัวอย่างไงเพราะงั้นถ้าสมมุติว่าเราเป็นยังไงแต่ว่าเราตั้งใจทำดีให้เขาเห็นอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะทำตัวตามเราไปเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ชีวิตก่อนมีลูกกับหลังมีลูก เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะ มากเพราะว่าเหมือนก่อนมีลูกอะเราก็ใช้ชีวิตตามความสุขเราเนาะ
อืม อืม
เราอยากทำอะไรเราก็ไปทำวันนี้เรานึกขึ้นได้ว่าเราอยากจะไปที่นี่เราก็ไป
อืม
อยากจะไปเที่ยวอันนี้ฉันก็ไปเลยแต่พอมีลูกอะมันก็
อื ม
ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้แต่มันต้องมีการวางแผน
อืม
อืม
มันมีห่วงใช่ไหม
อืมใช่ค่ะเหมือนบางที่เราอยากพาเขาไป
อ่าใช่ใช่
เราก็จะต้อง plan จากที่เมื่อก่อนเราแบบ ฉันจะไปที่นี่แหละฉันก็แบกกระเป๋าของฉันไปเลยไม่ต้องคิดอะไรพอมีลูกมันก็จะทำอย่างนั้นมันก็ไม่ได้แหละ
อ่า เหมือนอยากแบ่งปันความสุขให้เขา
ใช
คิดว่าไปตรงเนี้ยแหละลูกน่าจะมีความสุขเราก็อยากจะให้เขาไปด้วย
่ ใช
อื่มชีวิตก็เลยต้องเหมือนแบบว่ามีการวางแผนเพื่อที่จะไปด้วยกันทั้งครอบครัว
ใช
อื่ มไปคนเดียวก็ไม่สนุกแล้วมะ
ก็ บางอารมณ์เราก็มีอารมณ์อยากไปคนเดียวนะคะ <laughs> แต่มันเป็นไปไม่ได้ไง
<laughs> เออ
อ่าใช่
บางอันที่เราอยากไปคนเดียวอย่างเช่นไปทำผมอะไรอย่างเงี้ยก็มีลูกสาวนะ
ใช่ลูกสาวก็พ่วงไปด้วย
เออ
ใช่ปะเหมือนมีเพื่อนทำผมทำเล็บตอนนี้เขาได้ละ
เออนะดีเลยทั้งลูกชายและลูกสาวมันก็มีความแบบต่อให้ชีวิตเปลี่ยนแต่มันก็เหมือนมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นเนาะ
เออใช่ ใช่ ใช่มันก็จะไม่มีวันคุณจะไม่มีวันเหงาอีกเลย
เออใช่
พอตั้งแต่ลืมตาตื่นคุณจะ ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยนอกจากเช้านี้ลูกจะกินอะไรนะ
<laughs> อืม
กลางวันเย็น ในหัวคนเป็นแม่มันจะแล่นไปก่อนละ
อ
อืม
ื มเพราะงั้นก็คือแปลว่าคือชีวิตมันเปลี่ยนไปแต่มันก็เปลี่ยนไปในมุมที่ดีๆหลายแบบ
ใช่ค่ะ
อืมมีความสุข
มีความสุข
อืมเวลาสุขก็อิ่มเอมสุดๆเลย
อืม ก็อิ่มเอมใช่แหละ
อืม ถึงแม้จะปวดหัวบ้างแต่มันก็แป๊บเดียว <laughs>
มันก็ครึ่งๆเนาะแต่ว่าเราก็รู้แหละคนเป็นแม่มันก็เป็นอย่างนี้ทุกคน
อืมเพราะงั้นถ้าอยากจะบอกใครๆว่าแบบการมีลูกมันดีก็ยืนยันว่าแบบมีเถอะอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ยืนยันว่ามีเถอะ เพราะว่า คุณจะรู้จักคุณในอีกโหมดหนึ่ง
อืม
ที่เราไม่คิดว่าเราอ่ะจะเป็นแบบนั้นได้
จริง
อืม
เป็นประโยคสั้นๆที่ดีมากจริงๆคุณจะรู้จักคุณในอีกแบบหนึ่ง
เออ ใช่เพราะบางทีเราไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยเราจะทำอันนี้ได้นะฉันทำได้เหรอ
อืม อืม อืม
อืมฉันมานั่งประดิษฐ์ชุดไก่ได้นะ
อืม
ในชีวิตการเรียนของฉันทำไมฉันไม่เคยทำนะเนี่ย
นะคำว่าลูกคำเดียวจริงๆ
ใช่
วางแผนอะไร เกี่ยวกับลูกไหมวางแผนอนาคตไปไกลๆแค่ไหนบ้างไหม
เอาจริงๆอ่ะไม่ได้วางแผนไกลขนาดนั้นเพราะว่าอยากจะให้เขามีความสุขกับ
อืม
moment
อืม
นั้นๆของเขา
อืม
อ่ะเราอาจจะวางแผนแบบ3 ปี5 ปีลูกเรียนที่นี่ตรงนี้แล้วกันนะอะไรแค่นั้นแต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะเราคิดว่าเขาน่าจะโตเด็กสมัยนี้โตเร็ว
อ่า อ่าใช่ใช่
เราอยากให้เขาเป็นคนเลือกเอง
อืม
มากกว่า
ก็คือเหมือนกรอบเขาให้แบบโอเคเอาแนวความคิดเขาเป็นหลักก่อนเราคอย support ว่าไปแบบนี้แหละแม่คอยดันอยู่ข้างหลัง
อืม ใช่ ใช่
ก็คือไม่ได้แบบว่า วางแผนเครียดเท่าไหร่หรือเขาจะต้องเป็นไปในแบบไหนนะ
ใช่ ใช่ไม่เลย
อืม
เพราะเราคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะแค่เหมือนกับ กรอบเขานั่นแหละว่าให้เขาเป็นคนดีคิดดีนะ
อื
แล้วก็อยากให้เขามีความสุขในสิ่งที่เขาเลือกมากกว่า
ม อืม
อืม
เลี้ยงลูกด้วยความสุขเอาความสุขมาเป็นพื้นฐานที่ทำให้เขาเติบโตไป
ใช่ ใช่
อืม
เพราะถ้าเขาเครียดเราจะยิ่งเครียดกว่า
อ่าใช่
อืม
เพราะว่าลูกสุขแม่สุขยิ่งกว่า
ใช
อื่มทั้งคู่อะเนาะก็แล้วแต่เขาว่าลูกชายจะไปยังไงลูกสาวจะไปยังไง
ใช่ไม่ได้กรอบเขาขนาดนั้น
อืม อืม แล้วแบบว่าต้องวางแผนเรื่องการเงินอะไรอย่างนี้ไหม
การเงินจริงๆอ่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่คุณสามี
อ่ะถูกต้องเออจริงนะ เป็นสิ่งที่ดี
ใช่เพราะเราก็เป็นแม่บ้าน
<laughs> อ่า
อา แต่ว่า ก็คร่าวๆแหละเราก็ทำวางแผนให้เขาไม่ลำบาก
อืม
มี support ให้เขาประมาณหนึ่งอืม
อื ม ก็ดูเหมือนแบบว่าโอเคแล้วเนาะชีวิตทุกอย่างตอนเนี้ยแบบว่า ค่อนข้างโอเคลงตัว่อืม
ดูลงตัว ใช พอลูกโตขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าได้กลับมาใช้ชีวิตของเรา มากขึ้น
อืม
อืมใช่ค่ะ
เราคุยกันแต่เรื่องของเราเองเนาะความแม่แม่เนี่ยแต่วันเนี้ยก็คือสามีไม่ว่างคุณอู๋ไม่ว่างเนาะแล้วแบบ
อืม
เขาดูแลเรายังไงบ้างไหมเอาก่อนที่จะมีลูกก่อนเนาะตอนที่เราแบบมีความยากกันอะตอนนั้นอะยังจำได้ไหมว่าแบบโอ้เขาแบบว่า พยายามไปกับเรายังไงบ้าง
เขาก็จะเป็นคน ประมาณว่า support ดีกว่า support ทางจิตใจว่าเออไม่เป็นไรก็เอาใหม่ไม่ต้องเครียด
อืม
ก็ทำไป
อืม อืม
เออ
จำได้เลยว่าเคยชมว่าสามีเป็นคนที่แบบ gentle อ่ะเขาเป็นคนแบบว่าเย็นๆนิ่งๆเขาก็จะมาด้วยแล้วก็จะแบบว่าคอยแบบเออไม่เป็นไร
อ่าใช่
อืมไม่เป็นไรครับปลอบใจเธอยังปลอบใจฉันด้วยนะ
อ่า
ไม่เป็นไรครับหมอ
<chuckles>
ก็เดี๋ยวก็เอาใหม่
อ่า
เดี๋ยวก็สู้กันต่อไปอย่างนี้เออ
ใช่ก็จะเป็นประมาณนั้นแต่ที่บอกว่าเราเป็นคนขี้กลัวแล้วมันต้องฉีดยาเนาะ
อืมอืม
เขาก็จะต้องเป็นคนฉีดให้ <chuckles> นั่นแหละ
<chuckles>
part ดูแลก่อนมีลูก
เออเค่ยถามเขาไหมว่าตอนที่เขาแบบจะจิ้มเข็มฉีดยาให้เราตอนกระตุ้นไข่เนี่ยเขาแบบรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช คิดว่าเขาน่าจะรู้สึกว่าเธอน่าจะทำไม่ได้แน่ต้องเป็นฉันนี่แหละ
<chuckles>
<chuckles>
ฉันจิ้มให้เธอเลยดีกว่าอย่างนี้เนาะอืม
เออใช่เพราะว่าเธอขี้กลัวเหลือเกิน
อืมเขาก็คอยช่วยดูแลแหละอื
อืม ใช่
ม แล้วเขาเคยบ่นเคยท้อให้เราได้ยินไหมตอนที่แบบพยายามมีลูกอะ
ไม่มีนะ
ไม่มีเนาะ
ไม่มี
น่ารักมากเลยอะเออ
เพราะเขารู้ว่าเราท้อกว่า <chuckles>
เออเพราะเขารู้ว่าเราเหนื่อยตรงนั้นเขาก็เป็นสาย
ใช่
support จริงๆอื่
ใช
ม แล้วพอมีสำเร็จอ่ะ คือแบบ เขาแอบไปร้องไห้ไหมดีใจ
เราก็ไม่รู้เนาะโหมดนั้นเนาะ
เออเนาะเขาแอบเนาะ
แต่คิดว่าก็คงไม่ได้ถึงกับร้องไห้แต่เขาก็คงดีใจมากแหละเออ
อืม
เพราะเขาบอกลุ้นมากตอนหน้าห้องคลอดอ่ะ
อืม
อืม
นะแล้วพอแบบว่าเจอลูกจริงๆเขาก็แบบยังดูแลลูกอยู่พอลูกโต
ใช
เขาเล่นกับลูกเนาะ
่ ก็เป็นคนดูแลหลัก <laughs>
<laughs>
เพราะว่าบางทีสายเล่นอ่ะเราก็จะไปกับเด็กผู้ชายไม่ค่อยไหว
อื
เออบางกิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม เป็นคุณพ่อตัวอย่างเลย
ใช
พาลูกทำกิจกรรม
่ ใช่
ก็เห็นอยู่ว่าเวลาไปไหนเขาก็แบบว่าร่วมกิจกรรมกับลูกได้ดีมากเลยอืม
ใช่ เราก็จะเป็นสาย support ดูแลลูก แต่เขาก็จะเป็นสายแบบทำ
อืม
activity
อืม
ใช่
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จนถึงจุดที่ ยังไม่ได้มีครอบครัวหรือมีลูกเลยอะ ยังคิดว่าจะเดินมาจนถึงสุดทางผ่านอุปสรรคทั้งหมดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เหมือนเดิมไหม
ก็คิดว่าจะทำนะคะ เพราะว่าก็รู้สึกว่า ชีวิตมันดูมีจุดมุ่งหมายในทุกวันอ่ะ
อืม
อย่างน้อย เราไม่มีทางตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าวันนี้เราจะทำอะไรไม่มีแน่นอน
อืม อืม
เพราะเรามีลูก
อืม
ใช่
แปลว่าทุกวันนี้คือเป็นชีวิตที่ดีจริงๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะย้อนเวลาไปยังไงเราก็ยังอยากเดินมาถึงจุดนี้แหละจุดที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดสำหรับตอนนี้ของเราแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม แล้วถ้าวันนี้ลูกมาแบบว่าลูกโตแล้วเราเขาเหมือนแบบมาได้ดูคลิปเนี้ยเขารู้ว่าแม่ลำบากมาขนาดนี้กว่าที่จะมีเขาอะอยากบอกอะไรกับลูกไหม
อยากบอกว่า จริงๆอ่ะเขาก็รู้มาคร่าวๆแหละว่าเราอ่ะมียากนะตั้งใจนะกว่าจะมีเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จะให้บอกเขาอีกทีก็น่าจะบอกว่าเออ
อืมอืม
แม่กับพ่อก็รักเขามากแหละเออก็อยากดูแลให้เขาเติบโตมีความสุขที่สุด
อืม
อืม
อืม ซึ้ง
ซึ่ง
<laughs> นะ วันนี้สนุกมากที่ได้มานั่งคุยกันเนาะดีใจมากเลยที่มา นี่คือเลือกแล้ว ว่าเป็นคนที่น่าจะมีเรื่องเล่าอะไรที่มันเยอะแล้วก็ น่าจะมีความหมายกับการที่จะเอามาเล่าให้ คนอื่นฟัง
ค่ะ
ว่า มันมี แรงบันดาลใจมีความตั้งใจแล้วก็พอผ่านมาถึงจุดนี้อ่ะ มันได้เก็บเกี่ยวความสุขแหละเนาะ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณคุณหมอมากที่นึกถึง
นึกถึงตลอดเวลา
อืม เออเหมือนมาบ้าน
ใช่เหมือนมาบ้านเหมือนกลับมาบ้านเราก็มาเจอกัน
ใช่
เนาะ ซึ่ง ก็ เดี๋ยวก็จะมีอย่างนี้เพราะว่าจริงๆก็คนไข้ก็จะมีเรื่องราวที่แบบว่าผ่านความลำบากความผ่านอุปสรรคหรือว่าปัญหาแต่ละคนแตกต่างกัน
อืม
ก็จะแบบว่ามี คนอื่นๆอีกมีเคสอื่นๆอีกที่อาจจะมีมุมมองหรือว่าความยากที่มันแตกต่างไป
อืม
ต้องรอดูว่าจะแบบว่าคนอื่นๆจะมาเล่าเรื่องราวหรือว่ามีความสนุกอะไรที่แบบว่าจะมา เล่าให้ฟังไปอีกเรื่อยๆเลย
ได้ ต้องติดตามชม
ใช่ ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามรายการนี้ของหมอด้วยนะคะหมอจะพยายามหาคนไข้หรือว่าหาเรื่องราวต่างๆที่มีทั้งสาระแล้วก็ความสนุกในมุมที่บางคนอาจจะนึกไม่ถึงแล้วก็เกี่ยวกับการมีลูกที่ใครหลายๆคนที่กำลังอยากมีลูกหรือว่ามีลูกยากอยู่จะได้มาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังอยากจะมีลูกค่ะ